สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์บอกถึงกรณีที่สัปดาห์หน้าศาลรัฐธรรมนูญนัดไต่สวนในคดีที่ถูกกล่าวหาถือครองหุ้นสื่อในวันที่ 20 ธันวาคมว่าได้เตรียมความพร้อมไว้แล้ว โดยจะดูรายละเอียดสุดท้ายในถ้อยแถลงที่เป็นลายลักษณ์อักษรและพร้อมที่จะขึ้นให้การไต่สวนพยานทั้งในเรื่องของหลักฐานที่เป็นหลักฐานส่วนตัวในส่วนของผู้จัดการมรดกก็ดีและหลักฐานว่า ไอทีวี ไม่ได้เป็นสื่อต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะมองเรื่องของรายได้เรื่องของ license ที่ต้องขอในการทำสื่อจากกสทช.ซึ่งตรงนี้กสทช.ตอบกลับมาชัดเจนว่าไม่มี license ทำสื่อของ ไอทีวี ดังนั้นตรงนี้ก็พร้อมที่จะขึ้นบัลลังก์ในการให้ปากคำในฝั่งของตน มั่นใจ 100% ว่าจะไม่ผิด ทั้งนี้แนวเรื่องของการเป็นผู้จัดการมรดกมีหลักฐานที่ไม่เคยเปิดที่ไหนก็จะใช้ส่วนนี้อธิบายต่อสาธารณะ นายพิธาบอกว่าคดีนโยบายแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลที่อาจเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเอกสารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองส่วนโดยจะตรวจสอบและยื่นให้ศาลในเร็ววันนี้และพร้อมที่จะได้รับการตรวจสอบทั้งวันที่ 20 และ 25 ธันวาคมซึ่งตนจะเดินทางไปศาลเพื่อฟังคำวินิจฉัยด้วยตัวเอง
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ